โอเค ก็ห่างหายไปนาน กับการตีบวก ก็สวัสดีครับ ผมซูชิฟีฟ่า ก็วันนี้จะมาบวก5 Westermann นะ 100M ก็ก่อนอื่นผมก็จะตีตัวล่อก่อน อาจจะคลิปอาจจะดูน่าเบื่อไปหน่อย ก็ใช้เหมือนเดิมอะ ก็อัพ engine ใหม่ก็เล่นยากขึ้นนะ ผมว่า แตกหนึ่ง แตกสอง โอ้โห แตกสามตัวแล้ว ก็สูตรเดิมแล้วกันนะ ส่งสามที แต้มสามตัวละ111 M มา มาแล้ว โอ้ย โอ้ย ติดแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณครับ